ฉันมีขนมปังมาให้นะวันนี้ ไปเราไปกินกันที่สะพาน มา เร็ว มา มา เร็ว มาลงมา มา เร็ว มาเร็ว เอาแหละ เอาถอยหลังให้ ไปเราไปให้ที่สะพานดีกว่า นู่นตัวโน้นก็รอแล้ว มาตามมา ตามมา ไป ดูค่ะทุกคน ไป มา วันนี้มา เร็ว มา โน่น บินถลักหน้าโน่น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  มาแล้วค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ จอดรถจอดรถ นกกระยางตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ประจำ เดี๋ยวไปแล้วค่ะบินไปแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยนะเสียงเครื่องบิน เพราะว่า เมฆ เยอะ จอดก่อน มาเร็ว มาเลยพี่น้องมา มาลูกมา มา เร็ว ขนมปังเร็ว นะ วันนั้น ตอนนั้นยังกินกับมือเลย กลัวอะไรอ่ะ ฉันเอาขนมปังมาให้เธอนะ ไม่ต้องกลัว มา <laughs> อะ อะเร็วใหญ่ด้วย มาเร็วเร็ว เร็วใหญ่ด้วยเดี๋ยวให้ตัวอื่นนะ เดี๋ยวให้ตัวอื่นนะ ไม่ต้องชำเลืองมองเลย กินให้อิ่ม พอเขาอิ่มเขาก็จะคาบนะคะทุกคน โน่นไม่มา ตัวโน้นไม่มา เกาะอยู่โน่น เดี๋ยวตัวนี้กินอิ่มแล้วก็คาบไป อร่อยใช่ไหมโอ้นกนางนวลมาแล้ว มาแล้ว คาบแล้วค่ะทุกคน ดูค่ะ คาบเต็มปาก กิน เอาเหยียบไว้ กิน อ๋อ เรียกพวก วันนี้เขาไม่ปล่อยน้ำนะคะทุกคน หงส์ค่ะขาวๆนู้นหงส์นะคะ ดูคาบเต็มปากเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เอากินกิน เอาไปจัดเรียงให้ดี ค่อยก็เป็นหวัด <laughs> จัดเรียงให้ดีแล้วก็จะคาบไปนะอีดันนี้ ดูดิจะคาบไปหมดไหมเอ้าเอ้า ไม่ยอมมาสองตัวนั้นไม่ยอมมา โอ้โหเก็บเต็มปากเลยค่ะพี่น้อง โน่นคำเบลเลอร์เลยนั่นนั่นเอาเอาเอา จัดยังไงโอ้โห คือจัด นกเป็ด ไปละ ตัวนั้นก็เกาะอยู่นั้นไม่ยอมมา เต็มปากไปแล้วพี่น้อง <laughs> บินตามตัวนี้บินตาม ไปแล้วค่ะ นู่นบินตามไปสองตัว นู่นไปเกาะบนยอดไม้ ไปค่ะ ลงคลิปก่อนนะคะ มาแล้ว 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 นี่ ยับ โอ้ย ร่อนดีแท้ <laughs> ร่อนดีแท้ บอกพวกเธอก็ไปเอาสิ เขาเอาขนมปังมาให้ เอา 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 ใครกล้าก็ได้กินน่ะ เอา กล้าไหมเธอ กล้าไหม ไม่กล้า <laughs> เสร็จนกนางนวลนะติ ไม่กล้า ไม่กล้าก็เสร็จนกนางนวลนะสิ อ๋อ อ๋อ <laughs> ลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ Thank you to everyone.